สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ อยู่กับผม FootballKan นะครับ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่มกดติดตามอยู่ใกล้ๆท่านนะครับ ผมอย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมผู้สนับสนุนใจดีอย่าง @mnv8 เว็บกีฬาอันดับหนึ่งการเงินมั่นคงครบจบที่นี่นะครับ เอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวมาเซล ซาบิตเซอร์มิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรเลีย ที่ยืมตัวมาจากบาเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมเป็นการถาวรหลังจบฤดูกาล ซาบิตเซอร์ครับผมย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวเมื่อตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับผมหลังจากปีศาจแดงประสบปัญหากองกลางตัวหลักอย่างคริสเตียนเอริกเซนได้รับบาดเจ็บและพักยาวอย่างน้อย 2 เดือน อย่างไรก็ตามครับผม แม้จะเป็นเพียงการย้ายทีมมาเล่นด้วยสัญญายืมตัวระยะสั้น แต่รายงานล่าสุดระบุว่านะผมเอริก เทน ฮากประทับใจฟอร์มการเล่นและทัศนคติของซาบิตเซอร์อย่างมากนะครับ และพร้อมจะเซ็นสัญญามาร่วมทีมเป็นการถาวร กองกลางวัย 29 ปีครับผมปรับตัวเข้ากับแนวทางการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ และแสดงให้เห็นว่าสามารถรับมือกับเกมที่หนักหน่วงในศึกพรีเมียร์ลีก ได้อย่างไม่มีปัญหา โดยเจ้าตัวลงเล่นไปแล้วรวมทุกรายการนะครับผม 12 เกม ซัดไป 1 ประตู สำหรับซาบิตเซอร์ครับผมจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังหมดสัญญากับบาเยิร์นทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าตัวไปร่วมทีมได้แบบฟรีๆ